สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนแล้วก็ท่านผู้ปกครองด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ครูนัทนะครับครูนัทช่างวนีตังนะครับ ก็เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ก็จะมา แนะนำนะครับวิธีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเพื่อเตรียมความพร้อมของร่างกายในแต่ละวัน นะครับ ก็มี นักศึกษาฝึกสอนมา ช่วยสาธิตในการยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้วยนะครับ ก็เป็นนักศึกษาฝึกสอนจาก มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตตรังนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารู้จักทั้งสองคนนะครับ เลยครับ
ครับสวัสดีครับ ครูนะครับชื่อนายเทวฤทธิ์นายอ่อนนะครับ หรือเรียกสั้นๆครูแชมป์ก็ได้ครับมาจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตตรังนะครับเอกพละศึกษาครับ
ครับครูแชมป์นะครับเรียกสั้นๆนะครับเชิญครับ
สวัสดีครับ ครูชื่อนายพงศกรคงศักดิ์นะครับเรียกสั้นๆว่าครูอัดก็ได้ครับมาจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตตรังนะครับเอกพละศึกษาครับ
ครับครูอัดนะครับเรียกสั้นๆครูแชมป์นะครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับเริ่มกันเลยนะครับเป็นท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อง่ายๆนะครับซึ่งสามารถทำได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ เชิญครับ
ครับต่อไปนะครับเราก็มาดูวิธีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับมาดูอันที่ท่าแรกเลยนะครับ นักเรียนนะครับชูมือขึ้นนะครับประสานกันเหนือศีรษะ ครับแล้วก็ยืดขาขึ้นนะครับค้างไว้ประมาณ10วินะครับนับ1ถึง10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับต่อไปนะครับใช้การยืดกล้ามเนื้อคอนะครับใช้โดยการผลักนะครับใช้มือนะครับข้างหนึ่งเท้าสะเอวนะครับอีกข้างหนึ่งผลักนะครับกางขาออกเล็กน้อยผลักไปนะครับเราจะรู้สึกเกร็งตรงข้างลำคอนะครับแล้วก็มันจะตึงนะครับค้างไว้ประมาณ10วิครับนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้างครับ นับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ต่อไปนะครับยืดคอส่วนหน้านะครับโดยใช้การดันนะครับดันในการขึ้นนะครับ ค้างไว้10วิครับนับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ครับต่อไปครับก้มครับยืดกล้ามเนื้อคอส่วนหลังครับ ค้างไว้10วิครับนับครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับต่อไปครับ เป็นการยืดกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับโดยนักเรียนชูมือขวาขึ้นครับ วางมือขวาไว้ตรงกลางกระดูกสันหลังนะครับใช้มือซ้ายดึงนะครับ เราจะตึงช่วง หลังแขนนะครับ จะเป็นการยืดนะครับค้างไว้10วินับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้างครับเหมือนกันครับชูมือขวาขึ้น วางตรง กลางกระดูกสันหลังนะครับ แล้วก็ใช้มือขวาดึง ค้างไว้10วินับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปครับ ใช้มือขวานะครับฟาดมามือซ้ายดึง นะครับอยู่ในลักษณะตั้งจากนะครับมือขวาตึงช่วงหัวไหล่แล้วก็หลังแขนนะครับค้างไว้10วิเหมือนกันครับนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้างครับ ค้างไว้10วิกันนับ
1
2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปนะครับจะเป็นการยืดข้างลำตัวนะครับโดยการยกมือขวาขึ้นครับ แล้วก็เอียงไปนะครับทางด้านซ้ายนะครับช่วงข้างลำตัวของเราจะตึงนะครับเป็นการยืดกล้ามเนื้อนะครับค้างไว้10วิเหมือนกันครับนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้างครับยกมือซ้ายขึ้นนะครับ เอียงตัวไปครับทางด้านขวาค้างไว้10วินับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ไปครับพุ่มตัวไปด้านหน้านะครับ ยืดมือประสานกันนะครับพุ่มไปยืดลงไปนะครับ จะตึงช่วงกล้ามเนื้อหลังนะครับค้างไว้10วินับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ต่อไปนะครับด้านหลังนะครับใช้มือประสานกันครับ แล้วก็ดึงไปครับ ค้างไว้10วินับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับต่อไปนะครับเป็นยืดกล้ามเนื้อหน้าขานะครับ ท่าแรกนะครับยกเข่าขึ้นครับตั้งจากมือประสานกันนะครับดึงเข้าหาลำตัวนะครับนับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เปลี่ยนข้างครับ ดึงเข้าหาลำตัว นับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ไปนะครับยกขาขึ้นนะครับ ดึงนะครับด้านหลังนะครับ ขาหัวเข่าชี้ลง พื้นนะครับ จะตึงช่วงกล้ามเนื้อขานะครับด้านหน้านะครับค้างไว้10 วินับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับเปลี่ยนข้างครับ ดึงขึ้นนะครับ ตึงด้านหน้านับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับหันมาหน้านะครับไว้ครับยกขาขวาขึ้นขาตั้งจากขนานกับพื้นนะครับดึงขึ้นนะครับมันจะตึงช่วงด้านล่างนะครับสะโพกนะครับ นับ
1
2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้างครับ นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปนะครับให้เรานะครับยืนตรงนะครับ ขา กลางประมาณหัวไหล่นะครับก้มลงไปจับปลายเท้าครับ มันจะตึงช่วงหลังนะครับหลังขานะครับกล้ามเนื้อน่องนะครับค้างไว้นับ10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับต่อไปนะครับให้เรายกปลายเท้าขวาขึ้นครับ มือขวาจับที่ปลายเท้านะครับเปิดปลายเท้าขึ้นดึงเข้าหาลำตัวนะครับจะตึงช่วง กล้ามเนื้อน่องนะครับนับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เปลี่ยนข้างครับยกปลายเท้าซ้ายขึ้นมือซ้ายจับตรงปลายเท้านะครับดึงเข้าหาลำตัวนะครับ นับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ต่อไปนะครับให้เรียงกลางขาออกครับ แล้วก็มือขวานะครับก้มไปจับข้อเท้าด้านขวานะครับ ค้างไว้นะครับ จะยืดกล้ามเนื้อส่วนหน้าขาแล้วก็หลังขานะครับ10 วินะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เปลี่ยนข้างครับ นับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ไปครับ ให้เรียนหันขวานะครับเมื่อเรากางขาอยู่แล้วนะครับหันมาด้านขวานะครับให้การ โน้มตัวไปด้านหน้านะครับ ยืดกล้ามเนื้อขาส่วนหลังนะครับขึ้นมาถึงสะโพกสายเอวนะครับ กดลงไปครับมันจะตึงนะครับค้างไว้10 วินับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เปลี่ยนข้างนะครับ เหมือนกันครับโน้มตัวไปด้านหน้านะครับขาหลังตึงนะครับสะโพกตึงค้างไว้10 วินับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ครับท่าต่อไปนะครับจะเป็นท่าสุดท้ายของวันนี้นะครับให้เรา ลงตัวมาด้านขวานะครับหันขวาโดยยืนกลางเท้าเมื่อกี้ ยกปลายเท้าขึ้นนะครับ กดดึงลงไปครับที่ปลายเท้า นับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เปลี่ยนข้างครับ นับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ครับวันนี้ครูก็มาสอนการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเบื้องต้นนะครับเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับเป็นไงบ้างครับนักเรียนนะครับถ้ายืดเหยียดกล้ามเนื้อง่ายๆนะครับท่านผู้ปกครองก็ทำได้นะครับทำได้ทุกวันเลยนะครับ ก็ ในช่วงนี้นะครับก็ ช่วงท้ายนี้ก็ดูแลสุขภาพของ ตัวเองนะครับหมั่นล้างมือนะครับออกข้างนอกก็ใส่แมส นะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับรักนะทุกคน